สวัสดีครับนักเรียน คุณครูชื่อครูแสงนะครับ ครูจะมาสอนเราในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทุกคนคงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าครูจะมาสอนอะไร ใช่แล้วครับ ครูจะมาสอนเราในเรื่องการจัดเรียงอนุภาคของสสารนั่นเองครับ โดยในคาบนี้นะครับ เราจะต้องมารู้จักกับการจัดเรียงอนุภาค แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค และก็การเคลื่อนที่ของอนุภาคของสสารชนิดเดียวกัน ในสถานะของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊สนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหากันนะครับ ครูอยากจะรู้ว่าสสารในความหมายของนักเรียนคืออะไรครับ ใช่แล้วครับ สสารในความหมายก็คือ สิ่งที่มีมวลต้องการที่อยู่ และก็สามารถสัมผัสได้ หรืออาจหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีตัวตน ต้องการที่อยู่แล้วก็สัมผัสได้นั่นเอง เราอาจจะมองเห็นหรืออาจมองไม่เห็นก็ได้ ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราล้วนแต่เป็นสสารทั้งสิ้นนั่นเอง เช่น อากาศ หิน หรือว่าดิน หรือว่าบ้าน หรือแม้กระทั่งตัวเรานั่นเองครับ ส่วนสารนะครับก็คือสสารที่เราศึกษาจนทราบสมบัติ และก็องค์ประกอบที่แน่นอนของมัน ซึ่งสารทุกชนิดจะมีลักษณะจำเพาะ ที่สามารถนำมาใช้ระบุชนิดของสารนั้นๆ ลักษณะเฉพาะตัวเรียกว่าสมบัติเฉพาะสารนั่นเอง ซึ่งสมบัติเฉพาะสารนะครับก็คือสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวสารนั้น เช่น เนื้อสาร หรือว่าสี หรือว่ากลิ่น รส หรือว่าจะเป็นการนำไฟฟ้า การละลายน้ำ จุดเดือด จุดหลอมเหลว หรือว่าความเป็นกรดเป็นเบสนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น สมบัติของน้ำบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งน้ำบริสุทธิ์ของเราจะไม่มีสีครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่น แล้วก็มีจุดเดือดที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แล้วก็มีจุดเยือกแข็งที่ศูนย์องศานั่นเองครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนความรู้กันก่อน จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้เรียนกันไป จากที่ครูได้ยกตัวอย่างมาทั้ง ห้า ตัวอย่างนะครับ ครูอยากจะรู้ว่าสิ่งใดที่เป็นสสาร นักเรียนพอจะตอบครูได้ไหมครับว่า สิ่งใดเป็นสสารครับ ใช่แล้วครับ อะไรเอ่ย ก้อนหินใช่ไหม ไอ้น้ำ แล้วก็น้ำคลอง เพราะเหมือนที่ครูบอกว่าสสารคืออะไร สสารก็คือสิ่งที่มีมวลใช่ไหม แล้วก็มันต้องการที่อยู่ แล้วก็สามารถสัมผัสได้ แต่ไฟฟ้ากับความร้อนมันสัมผัสได้ไหม ใช่ มันสัมผัสไม่ได้ จึงไม่ใช่สสารนั่นเองครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าภาพนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรครับ นักเรียนเห็นอะไรในภาพบ้าง ใช่แล้วครับ มันเป็นการหลอมแก้วใช่ไหม เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแก้ว โดยผ่านกระบวนการการหลอมเหลวแล้วก็การขึ้นรูปแท่งแก้วใหม่นั่นเอง ซึ่งการทำผลิตภัณฑ์จากแก้วนะครับ มันจะอาศัยพลังงานความร้อนด้วยนะครับ โดยมันจะให้ความร้อนกับแก้วในเตาหลอม ความร้อนก็จะทำให้แก้วหลอมเหลว จากนั้นก็จะขึ้นรูป และเราจะนำแก้วที่ผ่านการขึ้นรูปนะครับ ไปอบเพื่อปรับลดอุณหภูมิอย่างช้าๆ จนกระทั่งถึงอุณหภูมิปกติครับ ซึ่งเราพอจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าแก้วมันเกิดจากการหลอมเหลว โดยการได้รับความร้อนจากเตาหลอม ซึ่งมันจะทำให้เปลี่ยนจากสถานะของแข็งเป็นของเหลว และแก้วก็ยังจะเกิดการแข็งตัว จากการนำไปขึ้นรูป โดยเราจะทิ้งให้มันเย็นตัวทำให้เปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งนั่นเองครับ โดยครูอยากจะรู้ว่าถ้าสารชนิดอื่นๆที่ต่างสถานะกัน จะมีการจัดเรียงอนุภาค แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค และการเคลื่อนที่ของอนุภาคแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันจากกิจกรรมแบบจำลองอนุภาคของสสารครับ โดยเราจะกำหนดให้ทรงกลมสีส้มแทนด้วยจำนวนแต่ละอนุภาคของสาร ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ อนุภาคของสสารเนี่ยจะมีขนาดเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับ โดยของแข็งอนุภาคจะอยู่ชิดกัน อนุภาคไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และจะมีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่ และไม่ขึ้นกับภาชนะที่บรรจุด้วยครับ ดังนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าก้อนหินซึ่งเป็นของแข็งมีลักษณะเป็นก้อนที่มีรูปร่างและปริมาตรเหมือนเดิม ไม่ว่าจะใส่ไว้ในภาชนะใดก็ตามครับ ส่วนสถานะของเหลวนะครับ อนุภาคจะอยู่ห่างกันมากกว่าในของแข็งเล็กน้อย และจะไม่เรียงตัวกัน แต่ละอนุภาคจึงเคลื่อนที่ไปมาได้ ทำให้ของเหลวเปลี่ยนรูปร่างได้ แต่ของเหลวก็ยังมีแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคสูง จึงเกาะกลุ่มกันไม่ฟุ้งกระจาย ตัวอย่างอิสระ จึงทำให้ของเหลวมีปริมาตรที่แน่นอนครับ ดังนั้นถ้าเราเทน้ำสีซึ่งอยู่ในสถานะของเหลว มีปริมาตรหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร เทลงในภาชนะที่มีรูปร่างแตกต่างกัน เราจะเห็นว่าน้ำสีมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามรูปร่างของภาชนะนั้น โดยที่ปริมาตรของน้ำสียังคงเป็นหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเท่าเดิม แสดงให้เห็นว่าของเหลวมีรูปร่างไม่คงที่ แต่มีปริมาตรคงที่ครับ ส่วนทางด้านอนุภาคของแก๊ส จะเห็นได้ว่าอนุภาคอยู่ห่างกัน กระจัดกระจายกันออกไป เคลื่อนที่ไปมาอย่างอิสระ จึงทำให้แก๊สแพร่ไปตามพื้นที่ว่างของภาชนะได้ทุกส่วน รูปร่างของแก๊สจึงเป็นไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าแก๊สมีรูปร่างและปริมาตรไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงตามรูปร่างและปริมาตรภาชนะที่บรรจุ ถ้าครูบรรจุอากาศซึ่งอยู่ในสถานะแก๊สลงในลูกโป่ง แล้วต่อเข้ากับถุงมือยาง เมื่อครูปล่อยมือที่บีบหลอดนี้ออกมา แก๊สจากลูกโป่งที่มีลักษณะเป็นทรงกลม จะเคลื่อนที่ไปยังถุงมือยาง โดยแก๊สจะฟุ้งกระจายในถุงมือยาง ทำให้แก๊สมีรูปร่างและปริมาตรตามถุงมือยาง เราจึงสรุปได้ดั่งตารางที่ครูได้กล่าวมาข้างต้นนี้ครับ
หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอกันแล้วนะครับ คุณครูก็จะให้เราแบ่งกลุ่ม สี่ถึงห้า คนทำกิจกรรมแบบจำลองอนุภาคของสสารในแต่ละสถานะกันครับ โดยครูจะให้เราทำประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็พอ เสร็จแล้วครูก็จะสุ่มให้เรามาอธิบายสักหนึ่งกลุ่ม
และนี่นะครับก็คือตัวแทนกลุ่มของห้องที่ได้ทำแบบจำลองอนุภาคของสสารมาให้เพื่อนๆเราดูนะครับ จากการเรียนเรื่องนี้ เราจึงสรุปได้ว่าสารที่พบโดยทั่วๆไปจะมีสถานะที่แตกต่างกันทำให้มีสมบัติที่แตกต่างกันไปด้วย สารบางชนิดสามารถทำให้มีสถานะต่างๆ ครบสามสถานะได้ โดยมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความดันนั่นเองครับ ก่อนที่จะหมดคาบนะครับ ครูก็มีเกมให้นักเรียนได้เล่นกัน เพื่อที่จะได้ทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาในคาบนี้อีกด้วยครับ โดยเกมนี้นะครับ ครูจะส่งลิงก์มาให้เราในทางกลุ่มเรียน แล้วก็ให้เรากรอกชื่อเลขที่เข้าไปและเริ่มเกมได้ครับ แล้วเดี๋ยวครูจะลองเล่นให้เราดูสักหนึ่งรอบนะครับ และครูก็มีการบ้านให้เราได้กลับไปฝึกทำ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสองตอนนะครับ ถ้าเสร็จแล้วให้หัวหน้ารวบรวมเอาไปส่งไว้ที่โต๊ะครูเหมือนเดิมนะครับ และก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่มาด้วยนะครับ ไม่งั้นครูจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นของใคร
ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจเกี่ยวกับการบ้านที่ครูสั่ง ก็สามารถทักมาถามครูได้ในไลน์ส่วนตัว หรือจะเป็นไลน์ห้องก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงครูจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ในคลิปนะครับ สำหรับการเรียนการสอนในคาบนี้ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย